อยากได้เอเกียสไปรัลหรือบอสซูดดี วันนี้มาติดตามชมกัน
ก่อนจะมาชมกิจกรรม ฝากเคาะหน้าจอสัก2ที กดใจกดติดตามกด repost ให้นะเจมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาบอกกติกากิจกรรมใหม่นะเจมซุปเปอร์ 7K และกบติดปีก 3.3 อ่ะเราก็จะมาอธิบายกติกาให้ฟังกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่น้าเจมเกริ่นมานานแล้วนะครับ ซึ่งก็คือการซื้อเหยื่อซุปเปอร์ 7K และกบติดปีก 3.3 2 รุ่นใหม่ของเราปีนี้นะครับ เพียงแค่ท่านมาซื้อเหยื่อเราไปนะครับ หาเหยื่อให้ได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ หรือร้านแถวบ้านนะครับ พอได้เหยื่อไปแล้วเนี่ยก็เอาไปรีวิวนะครับในแบบของตัวเอง พยายามถ่ายเห็นเหยื่อชัดเจน บอกคุณสมบัติเหยื่อน้ำหนักขนาดให้ครบนะครับ เดี๋ยวนะเจมจะทำตัวอย่างการรีวิวให้ดูปะ
อ่ะสำหรับการถ่ายคลิปนะครับ เริ่มแรกก็หยิบ เหยื่อขึ้นมาเห็นจะชัด กบติดปีก 3.3 น้ำหนัก 6.5 กรัม ขนาด 3.3 เซนเบ็ดเบอร์ 1นะครับ present เหยื่อให้ครบนะครับองค์ประกอบมันนะครับ แล้วก็เนี่ย แต่ละคนตกปลาไม่เหมือนกันเนาะก็แล้วแต่จะทำคลิปไป จะให้เพื่อนถือหรือจะตั้งยังไงก็แล้วแต่ ตีไปกอไม้ อุ๊ย กัดส่งสายวัดอย่างเงี้ย จะให้ได้ปลาหรือไม่ได้ปลาก็ได้นะครับ ขอแค่เห็นเหยื่อเราชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัดคลิปไม่ดี คลิปน่าสนใจมีคอนเทนต์ พยายามใส่เสียงเพลงเบาๆนะครับ พยายามให้คลิปรีวิวเนี่ย ให้เกิน1นาทีนะครับ เกิน1นาทีขึ้นไป นะครับ จะได้ปลาไม่ได้ปลาก็ได้ อันนี้ฟุกกัด 3.3 สีม่วงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลงคลิปกันมา
มาดูขั้นตอนการลงคลิปนะครับ เริ่มแรกกดไปที่เครื่องหมายบวกเลยครับ เลือกคลิปที่จะลงสมมุติเป็นคลิปนี้อ่ะ จิ้มเลยจึ๊บ นะครับ มา กดถัดไปก็เหมือนใส่เพลงปกติสไตล์เรานะครับ เริ่มแรกเลยครับ กดแท็กนะเจมก่อนนะครับ เพื่อที่นะเจมจะได้มาตรวจสอบคลิปได้ กดแท็กเลย AJ Fox Fishing Shop นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อคลิปไป จะอะไรก็แล้วแต่อาทิเช่นเหมือนในคลิปเนี่ย ตกปลาด้วยกบติดปีกหรือซูเปอร์ 7K นะครับ ก็ว่าไป ที่สำคัญอันนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะเจมใบให้ แนะนำให้ แท็กอีกรอบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่แฮชแท็กนะครับแฮชแท็กว่ากบติดปีก 3.3 นะครับ มันเป็นทางลัดคือเวลาเขาค้นหาคลิปนะครับ จะเจอคลิปพวกเราด้วยแล้ววิวเราจะขึ้น อีกอย่างนึงก็คือซูเปอร์ 7K นะครับ พิมพ์ไม่เป็นลอง stop คลิปดูนะครับ เดี๋ยวนะเจมเนี่ยลองพิมพ์ให้ดูในคลิปนี้นะครับแฮชแท็ก2อย่างเนี่ยเชื่อดิวิวปังแน่นอนนะครับ พอแฮชแท็กเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมโพสต์นะครับ จิ้มก่อนนี่แล้วก็มาโพสต์ด้านล่างได้เลยนะครับ พอโพสต์แล้วนะครับ มันจะมาเด้งที่เนี่ยการแจ้งเตือนของน้าเจมส์น้าเจมส์ก็จะเปิดดูเฮ้ยใครแท็กหาวะ คลิปก็จะขึ้นมาให้น้าเจมส์ดูแบบนี้นะครับน้าเจมส์ก็จะตรวจสอบ เฉพาะกบติดปีก 3.3 และซุปเปอร์ 7K เท่านั้นนะ
ประมาณนั้นนะครับ คลิปจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลาก็ได้ ขอให้ดูดีมีคอนเทนต์นะครับ กติกาข้อที่ 1 คือ มีคนดูครบ 50,000 วิวนะครับ 50,000 วิว และขอมีคนกดหัวใจสัก 1,000 คนแล้วกันง่ายๆ 1,000 คนนะครับ คลิปต้องไม่ต่ำจาก 1 นาทีนะครับ ถ้าทำได้เอาไปเลยรอก Air Gear Boss Suit หรือ Air Gear Spiral เลือกได้ 1 ตัวแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ส่วนที่คนที่คิดว่าวิวไม่ถึงผมนะเจมผมไม่ดังวิวไม่ขึ้นแน่นอนนะเจมแนะนำนะ พยายามลงคลิปทุกวันทุกวันทุกวันวิวจะขึ้น แต่ก็อีกแกเดี๋ยวไม่ได้อีกนะเจมมีรางวัลปลอบใจนะครับ ผมจะแจกรางวัลปลอบใจอาทิตย์ละ5รางวัลทุกวันศุกร์แล้วกันนะเจมเกิดวันศุกร์วันศุกร์นะเจมจะมาเลือกคลิปที่ชอบนะครับ ไม่ว่าวิวจะเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับ เลือกคลิปที่ชอบ5คลิป รางวัลก็จะเป็นรางวัลรองมาพวกถุงมือ พวกครีม พวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าทำได้ 50,000 วิวรับไปเลย Air Gear Spiral หรือ Air Gear Boss Suit นะครับ1ตัว สำหรับใครรับทราบแล้วเม้นรับทราบคลิปนี้ด้วยนะครับ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายนสงกรานต์กันเลย ยาวๆเลยนะครับ รอกเราแจกไม่จำกัดถ้าวิวถึง 50,000 เอาไป ส่วนรางวัลปลอบใจ 5 รางวัลต่ออาทิตย์ทุกวันศุกร์เราก็แจกจนถึง 30 เมษายนนะครับ ทุกวันศุกร์รู้เรื่องนะ ใครรู้เรื่องเม้นรู้เรื่อง ก็สุดท้ายก็ลองไปตามหาดูนะ ทั้งซุปเปอร์ 7K และกบติดปีก 3.3 รุ่นใหม่ของเราของมันหายากนิดนึงช่วงนี้ขาดตลาดเพราะเราทำไม่ทัน แต่ถ้ารีบจัดก็มีสิทธิ์คว้ารางวัลก่อนเขานะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครทำนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไป